เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รับชมกันให้จบคลิปนะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่ไมล์น้อยอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยนะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะ เลขไมล์น้อยสุดในรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ อยากได้รถที่ไมล์น้อยสภาพสวยๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่บใบไม้ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะรถนี้นะคะ ALTIS เข้ามาเกือบ สิบ คันเลยลูกค้าขา คันนี้เป็นรถที่ไมล์น้อยสุดด้วยนะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ รู้สึกว่าไมล์หลักหมื่นเข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่ออีกรอบนึงนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าราคายังไม่มาเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดของรถราคาเรทผ่อนนะคะ ณัฐลงไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะ ลูกค้าแต่สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะถ้าเป็น ALTIS ปี สิบแปด เนาะ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะ ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสี น็อตห้ารู โลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ตัวยางได้เป็นยางยี่ห้อดันลอปขอบ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นยางปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ยังใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะ เดี๋ยวนัดไปเปิดรถให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ มีตัวรับสัญญาณตรงมือจับประตูนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ กระจกนะคะเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะสำหรับภายในนะคะลูกค้า ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจคันนี้นะสภาพสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ปุ่ม Engine Start นะกุญแจ keyless start มือนะคะแอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบนะคะสำหรับรุ่นอัลติสเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะ ลูกค้าคันนี้ไมล์น้อยมากนะ นี่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ซึ่งข้อดีของรถเช่าเนี่ย การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะสำหรับเครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ นี่สภาพสวยๆนะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ระบบการลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ใบนัดหมายเช็คระยะศูนย์โตโยต้านี่มีติดอยู่นะ รอบถัดไป แปดหมื่นสามพัน โลนะคะ นี่ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่ากันยา หกหก รถเขาอาจจะไม่ได้ใช้งานนะคะ คันนี้ออกไปลูกค้าเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ นี่เลขไมล์หน้ารถนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล รอบถัดไปที่เขานัดหมาย แปดหมื่นสามพัน โลนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ คันนี้ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับตัวเกียร์เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะ ตัวเบาะนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตู สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ลูกค้ารอบคันไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยเฉี่ยวชนเลยนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะ รอบคันไม่มีรอยบุบไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง บอดี้กว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองลูกเบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ใครที่สนใจนะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น ราคาเดี๋ยวลงให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ สภาพสวยๆเป็นโฉมไม่ได้เช้นนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่บใบไม้ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุด ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะ กระจกด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีฝ้าไล่ตัวไล่ฝ้านะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟเบรกนะคะ มีให้เห็นชัดเจน กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะ ยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจน ตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลย โครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อน ขอบยางนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตบอดี้ด้านหลัง กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวคานด้านหลังไม่มีบุบ ไม่มียุบ ไม่มีชน ไม่มีเชื่อม ไม่มีต่อ เม็ดอาร์ตให้เห็นชัดเจน คานตรงๆ ไม่คดไม่งอนะคะ หัวน็อตด้านบน ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะ สวยมากลูกค้าคันนี้สวยมากใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เรื่องราคาแล้วก็เรทผ่อนเดี๋ยวนัดลงให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะ เพราะว่ารถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อเช้านี้เองนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยมีมาส่ง แปด คันนะ คันนี้ไมล์น้อยสุดนะคะ รถเข้ามารถเนี้ยไมล์หลักหมื่นนะคะ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะลูกค้า ไมล์ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น นะคะ แล้วก็แสนต้นๆก็มีนะ ราคานะคะก็จะแตกแตกต่างกันไปตามเลขไมล์เนาะ เพราะว่าเป็นรถปี สิบแปด เข้ามาทางรถเลยนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีเทรลเลอร์มาส่งอีก แปด คันนะคะ บอกเลยว่าอัลติสเนี่ยขายดีสุดนะ แล้วก็รถที่เรานำเข้ามานะคะ สามารถเช็คแหล่งที่มาได้อย่างชัดเจนเลยนะ รถทุกคันเช็คประวัติได้นะคะสำหรับแผ่นเพจของรถนะนี่มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขทางตรง รถปี สองพันสิบแปด เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขเลยขยับเขยื้อนเลยบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากเลยนะ รถไม่ช้ำเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ภาษีหน้ารถนะคะติดอยู่นะ นี่หมดอีกทีตุลาปี หกเจ็ด นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นชัดเจน ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขเลย เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะนะนี่โลโก้มีชัดเจนนะคะ คานนะคะ ตรงแก้มด้านข้างนะคานเดิมๆไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคานหน้าหม้อน้ำตรงๆนะคะ ไม่คดไม่งอ สติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบเลยนะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ คานเดิมเลย part อะไรมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยชนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเป็นเครื่องเนี่ย ไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งนะ มีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลย สีเดียวกับตัวรถนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถของเราคัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ คันนี้ ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่ออีกรอบหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ แนะนำเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ